ครับสวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วครับ วันนี้กับลุงเอี้ยงขายซุแนว วันนี้ผมจะพา มาดูไร่มันนะครับ ไร่มันสำปะหลัง ไร่มันสำปะหลัง ครับ ตอนนี้มันได้ฝนได้ฝนนะเนาะ มันได้ฝนก็งามสวย ดูครับ วันนี้ผมจะ ดูวิวสวยๆฝนเพิ่งตกครับ ฝนเพิ่งตก โอ้ยโอ้ย ผมไม่ได้เอาไม้กัน ผมไม่ได้เอาไม้ เซลฟี่มา มือถือเอาเนี่ย โทรศัพท์ก็เลยจะหลุดตกจะหลุดมือ <laughs> แต่ผมเห็นไอ้เนี่ย ฝนมันเพิ่งตกกันเนาะ วิวมันสวย เออ วิวสวยๆเดี๋ยว ผมจะเช็ดไอ้นี่ก่อน เกี่ยวป่ะนะ เกี่ยวไหมเนี่ย เดี๋ยว ฮึบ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  มันจะใช่อยู่นะ เออ มันจะมืดๆหน่อยเนาะ ครับวิวสวยมากวันนี้ เออ ทัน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  ทันทันทัน ฝนตก ฝนตกมันก็ไอ้นี่ไง เดี๋ยวผมจะให้ดู เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ครับ โอ้โหนี่ เห็นไหมครับ เขาสวยเลย เดี๋ยวนะครับนาน หมอกขึ้น หมอกขึ้นสวยเลย เนาะ เดี๋ยวดู360องศา เห็นอยู่เนาะ เห็นไหม เออ หมอก ฝนตกใหม่ไง ฝนตกใหม่ ผมว่า โอ้โหหมอกมันขึ้นสวยเลย ฝนตกใหม่ หมอกขึ้นสวยเลย เห็นไหมครับ หมอกสวย หมอกสวย ทีนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้หมอกเยอะๆหน่อย ครับ อันนี้ก็เป็นไร่มันครับ ผมอยู่กลางไร่มันเลย ไร่มันสำปะหลัง ครับ ฝนตกอีกแล้ว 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 นี่ถนนเข้านะครับ ถนนเขาดีก็ทำดีเลยนะครับ